สวัสดีค่ะพบกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction ลูกสาว Lovely โอ้ยตื่นเต้นมากกับการรอ comeback ของลูกสาว Lovely ประมาณ 2 เดือนก่อนซูจองก็เพิ่งออกโซโล่เดี่ยวครั้งแรกกับเพลง TIGER_EYES ซึ่งบอกว่าเราก็เพิ่งทำ reaction เพลงนั้นไปคือ
ชอบมาก คือชอบมากคือตอนคือแบบสลัดคราบความหวานอะเปรี้ยวแซ่บมากจ้า
ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของลูกสาวน่ารักฉันไม่ใช่น่ารักแล้วนะ เป็นลูกสาวที่มีความน่ารักแต่ปนความแซ่บอยู่ เพราะตอนนี้ลูกสาวฉันได้อัปเกรดใหม่นี่ เปรี้ยวไหมล่ะ เพลงนี้ฉันแบบตั้งตารอเลยว่าเปรี้ยวแน่ๆสลัดคราบความน่ารักออกไปแล้ว เป็นลูกสาวสวยที่โตขึ้นบานสะพรั่ง
จะบอกว่า Lovelyz เป็นอีกเกิร์ลกลุ่มหนึ่งที่เราชอบมาก ชอบมากถึงขนาดแบบว่าหลายเพลงอะคือเพลง title ทุกเพลงคือชอบหมด
ไม่เฉพาะเพลง title นะ เพลงบางเพลงในอัลบั้มอ่ะนี่ก็ชอบ เพราะฉะนั้นเพลงใหม่ลูกมาขนาดเนี้ย
คือต้อง react นะ
อย่ารอช้ามาฟังเพลงใหม่ของ Lovely กันดีกว่า มาดูดีกว่าทุกคน อุ้ยตื่นเต้นมาก โอ้ โอ้ เฮ้ยแค่ท่อนแรกก็ชอบแล้วอ่ะ โอ้ สวยมากตัดผมสั้นแล้วสวยมาก ลูกเยอิน โอ้ เพลงที่โซดี โอ้ ไม่รู้ชมคนไหนก่อนแล้วตอนนี้สวยมาก จินสวยมาก โอ้ โอ้ชอบมาก โอ้ เจ้า เจ้าเจ้า มีจู มีจูสวยมาก ดาวเจ้า ประทับใจมากอุ้ยสวยมากลูก คือโตขึ้นสลัดคราบจากเพลงที่แล้วมากอะเธอ อุ้ยเคสวยมากอะ ไม่ไหวแล้วอะเคสวยมาก BabySoul คือแบบ ไม่เป็น baby แล้วตอนเนี้ยคือแบบเป็นโตโตมาก เจผมฟอนสวยมากอะ ดาว เฮ้ยเพลงนี้ติดหูอ่ะชอบถูกอ่ะ ดาวดาว ชอบท่อนนี้มากอ่ะ ดาวดาว ดาวดาว โอ้ยแบบไม่ไหวแล้วเคสวยมากอ่ะ ยีนผมสั้นก็สวยมากอ่ะไม่รู้แบบสวยทุกคนเลยอ่ะ เจผมทองคือดีอ่ะดีมาก โอ้ยอ่ะ อู้ เฮ้ยดีมาก ตั้งแต่ท่อนนี้มาดีมากอ่ะ โอ้เซ็กซี่มาก เฮ้ยดีแบบโอ้โหเพลงไม่มีความแบ๊วเหลือเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากดีมากปังมากติดหูมาก อืม เฮ้ยแต่งหน้าดีมากอ่ะ บล็อกตาคือแบบดีมาก ทุกคนขอกรีดแป๊บได้ปะ
เฮ้ยเปลี่ยนลุคมารอบนี้คือดีมากมากมากโอ้ยชอบมาก
ชอบแบบไม่น่าเชื่อเลยคือบอกว่าจะบอกว่าตาม Lovelyz ตั้งแต่ตอน Candy Jelly Love อะไม่คิดว่าจะได้เห็นลูกฉันที่แบบโตเป็นสาวสะพรั่งเลยขนาดเนี้ยคือความสวยยกวงเพลงนี้คือการแต่งหน้าคืองานดีมากสวยจริงๆไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสื้อผ้าหน้าตาครบเครื่องมากเลยครบเครื่องจริงๆคือเพลงนี้ต้องแนะนำอะในคนต้องฟังเพลงนี้แบบดีมากมากจริงๆไม่รู้จะชมเลยแล้วว่ายิ่งท่อนแบบ baby down down ท่อนนี้คือหลอนหูมากหลอนหูจริงๆเธอเพลงนี้แนะนำยังไงก็ต้องฟังคือทุกคนดีหมดดีงามมากอันนี้คือดีงามจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆมันดีมากจริงๆอะเธอต้องฟังอะคือฟังเพลงนี้ในท่าใน MV มันจะไม่มีท่าเต้นเยอะอะนี่อยากเห็นตอนแบบเวอร์ชันแบบ perform มากอะ perform มันต้องแบบเปรี้ยวเผ็ดแน่ๆเลยนี่คือรอลุ้นแบบตอนขึ้นโชว์ในรายการเพลงเลยนะเพราะฉะนั้นเพลงใหม่ Lovelyz ขอให้แม่เกาเปิดใจฟังด้วยเธอสาธุคือเพลงมันดีมากต้องปังเพลงนี้ไงต้องปังฉันรับประกันยังไงต้องได้ปังต้องได้ถ้วยแน่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ตามช่องเรา contact ขึ้นด้านล่างเลยคลิปหน้าจะมาชั่นวงไหนก็อย่าติดตามนะจะบอกว่าฝาก Lovelyz ด้วยนะคุณเพลงดีมาก
ทุกอย่างดีหมดต้องฟัง
บ๊ายบายค่ะ
Down, down, stop it, down, down, stop it. 영원히 널 모두 잊는다.